นี่ยังว่าสิพามันออกกำลังกาย
ไม่พี่เบียร์ก่อนจะออกนะมันก็ต้องแบบมีแรงจูงใจหรือว่าตั้งรางวัลกันก่อนนะพี่เบียร์
ตั้งแล้วเพิ่นบอกว่าป๊าป๊าถ้าผอมเนี่ย ไปกระชับสัดส่วนได้ไหม ก่อนเจ้าสิกระชับสัดส่วนนี่ข่อยสิพาเจ้าออกกำลังกายก่อนไอ้ว่า เขาเจ้าเขาเจ้ามากระชับสัดส่วนนี่ออกกำลังกายตามข่อยบอกถ้ามันบ่กระชับนี่ข่อยสิพาเจ้าไปเองเลยไอ้ว่านะอีเลียพี่น้อง เพิ่นว่าตอนนี้เพิ่นกำลังดูแลเจ้าของเนาะ สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ั บ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับกลับมาพบกันที่เรากับจ่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับ เมื่อนี้ น้องเล็ก กับพี่เทิดมากับป่าแม่น้ำโขงอีกแล้ว
อันนี้ไปยังมังเล็ก
ปลาบึกค่ะ
อ่ะ
ปลา
พี่น้อง
แนะนำเนี่ยแนะนำ
บึก
ค่ะปลาบึกเป็นปลาบึกน้ำโขง
เนี่ย
อ่
ด้วยจ้า
น้องเล็ก
าเชิญเลยนี่พี่น้องเบิง
จ้า
งามงามจ้ะพี่น้องเพิ่นแหล่แบบสุดยอดเลย
เพิ่นมาจัดให้
จ้า
อยู่ช่องไหนก่อนถามเอาบอกพี่น้องคนนี้
จ้าเล็กสาผ้าจวดเด้อจ้า
มาจัดให้วันนี้
นะ
จัดให้ค่ะพี่น้อง
จัดให้อย่างงามเลยครับวันนี้
มื้อนี้อุ้ยแบบกินแบบหลองคอชีวิตแห้ง
แม่
<laughs>
กินแบบหลองคอชีวิตแห้งค่ะพี่น้องสามคลิปค่ะมื้อนี้อุ้ยมีแต่ปลาน้ำโขง
ค่ะ
วันนี้เพชรปลาจุ่มครับพี่น้อง
จ้า
ก่อนสิไปกินน้ำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลและก็เล็กซาพาจวดได้เด้อครับผม
จ้า
ค่ะ
น้องสาวนี่ละมาโหลดผู้ลางคนว่าไอ้มันมีคนถามอยู่ว่าน้องสาวแท้ๆบ่ น้องสนิทกันครับ สนิทกันเลยแหละ
หน้าหน้าคือกันบ่คะ
บ่บ่เพิ่นถามว่าสมัครสมัครสมัคร
บอนะ ผู้หนึ่งขาวผู้หนึ่งดำสิคือกัน
เพิ่งสีผิวนะติก็สิบอกหน่อยให้อ้ายนั่นอุ้ยอ้ายก็อายเพิ่นตัว
มันมันไม่ได้เกี่ยวกัน
อ้าวอันนี้พี่น้องครับคือสนิทสนิทกันอีหลีครับพี่น้องสนิทกันอีหลี
ค่ะ
แต่ว่าบอกให้นอนอยู่เฮือนมายามใดนี่บอกให้นอนอยู่เฮือนบ่นอนจักเทื่อ
จ้า
มันไกลๆกันหนึ่งไหมคะ
มาพี่น้องมา เอาสิโชว์เส้นบ่ บ่
บอ
มาน้องกินน้ำกันครับผม
ค่ะ
อ่าน้องเล็กลุยเลย
เอาเล็กเอาเลยค่ะ
ให้เล็กก่อนเลยป่ะ
เอาเลยครับเอาเลย
ใช่ใช่
โอ้ย
เอาเลย
ใช่ ไม่ถนัดยืนได้เลยนะยืนได้เลยนะยืนตักก็ได้
ได้อุ้ย
เนื้อแน่นๆเลยพี่น้องแบบมื้อนี้สุขสุขใจหลายได้กินปลาโขงมื้อนี้
ขันยานบ่อิ่มเลยกะสิ ยกหมอแลนไปกินผู้เดียวแล้ว
<laughs>
หลายแล้วพี่น้อง
เอาเลยเอาเลยโอ้แบบสุดยอดเลย
อันนี้เดี๋ยวขอใส่วุ้นเส้นไปหน่อย
สดน้ำมัน
น้ำแบบเข้มข้นแห้งค่ะ
น้ำจิ้มปลาจุ่มนี่พี่น้อง สุดยอดเลยแหละ
เป็นสีแนวนี้เนาะ น้ำจิ้มปลาจุ่ม
ครับ
ยังไล่ไปได้ยันเฮีย
อย่างนี้
<laughs> บ่ได้เอาถ้วยไซส์มาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
อ่ะลองเบิ้ง
เอาเลยเด้อป้าป้า
อ้ายต้องกินผักเด้ออ้ายมักผักเว้าซื่อโลด
ผักอยู่ข้างล่าง เนื้อปลาอยู่ข้างเทิง
ไปเต๊ะ
เฮ้ย
บุ้ยอุ้ย
เอ้า เส้นไผนี่เส้นตั้มอีกบ่
เดินตาม
ตั้มมีอีกแล้วครับเส้น
เส้นเหนียวนุ่มค่ะพันยันจ้ะ
เหนียวเหนียวนุ่มพันยันไส้โอ้สุดยอดอีหลี
เหนียวนุ่มมันเย็นไส้
น้องไผ่นี่คนเป็นคนขยันนี่ครับพี่น้องไผ่นี่
สรร สรรหาตั้งแต่อันของแซ่บแซ่บมาให้
<coughs>
อั่น เอื้อยกับอ้ายกินเนี่ย
พี่น้องน้องไผ่กับหมอบิ๊กนี่เพิ่นสุดยอดเด้พี่น้องเป็นคนขยัน ขยันดีพี่น้อง ขยันขายของ <laughs> มาเด้อบิ๊กตามมาเด้อกินแจ่วฮ้อนนำกัน
มาเด้อ
บิ๊กบิ๊กว่าอยากอยากกินปลาบึกอยู่ได้บิ๊กว่าอุ้ยอยากอยากกิน
แม่น
อืม
ปลาบึกปลากดอยู่ได้
บอก
วันไหนวันไหน วันไหนอั่น
ไม่วันไหนวันไหนบิ๊กกับพี่ตั้มขึ้นมา
อืม
อันเดี๋ยวเล็กจัดมาให้อีกค่ะ
อืม
ใช่
บ่ยากค่ะอยู่บ้านเล็กมีหลายลัดเอาอยู่เทิงทาเลยค่ะ
อืม
เพิ่นสิไปถอนฟันแล้วจักหน่อยนี่ <laughs>
อ๋อ
อร่อยไหม
ให้พี่น้องเบิ่งเนื้อปลา พี่น้องเบิ่งเนื้อปลาจ้ะ
แซ่บแฮง
ป๊าดโต
เป็นไงเลยคะ
หวานมาก
นุ่มเนาะ
อืม จุ่มกับน้ำจิ้ม
น้ำซุปก็เกือบเกือบเข้ม
เกือบแต่แต่ว่าอร่อยนะ
เกือบเข้มนี่คือนัวนะครับนัวนิดนึงอร่อยครับกลมกล่อม
มาถูกมื้อดีดีเดะจ้ะพี่น้องน้องเล็กนี่ มายามใด อั่น หนาวยามนั้น
นะเลย
ได้ชวนกันกินแจ่วฮ้อนยามนั้น
แจ่วฮ้อนทุกเทื่อค่ะบรรยากาศมันให้
คัน
บรรยากาศมันดี
ไหมคะ
คันมาบ่ถึกมื้อคันคันบ่บอกเบิ่งติพุ่นล่ะไปพ้อกันอยู่หน้าเจ้าปู่ขายของอยู่พุ่นล่ะ
จ้า
กินอาหารตามสั่งพุ่นเนาะ
เลยก็สิไปถ่ายอันเบื้องหลังการทำอาหารตัว
บ่มาบ่ไปขายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้กันจักสิว่าจั่งใดเนาะ
เดี๋ยวจักมื้อเดี๋ยวเล็กสิลักมาอยู่มื้อมื้อหน้าศาลเจ้าปู่สิมาขอซดอันก๋วยจั๊บนำจักถ้วยเนาะค่ะ
น่ะมาเลย
มาเบิ่งมากินเบิ่งมากินเบิ่งมากินเบิ่งน้องเล็กบ่แซ่บดอกแต่ว่าเพิ่นหั้นมาคุมื้อ <laughs>
อืม
อืม
เป็นน้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อย
ย่องข่อยแหน่แม่นหยังเจ้าก็ดี
แซ่บแร
เออจั่งซั้นติล่ะพอได้มีกำลัง
ง
ไหนไหนมดกัดขาหรือยังเนี่ยน่ะ
แรงใจ <laughs> พอได้มีกำลังแรงใจเนาะน้องเล็กเนาะ
มดกัดขาหรือยัง
เอาวุ้นเส้นไหมเดี๋ยวพี่เอาให้ วุ้นเส้นอร่อยจริงๆนะน้องเล็ก
ใช่ค่ะมันนุ่มๆเหนียวๆ
มันหนึบหนึบ
อืม
เหนียวนุ่ม
ปลาค่ะพี่น้องปลากดเอ๊ยปลากดแล้วบัดนี้
แม่น ไอ้ปลากด
ปลาบึกค่ะ
ปลาบึกค่ะ
อืม
จุ่ม
จุ่มค่ะบัดนี้อันเฮ็ดปลาจุ่มอย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมขิงกับข่าเด้อค่ะเพราะว่าขาดไม่ได้
อืม
อืม
ปลาจุ่มต้องมี
เออ
อ่าขิงกับข่าเนาะ
เพิ่นบอกว่าปลาบึกนี่คล้ายๆกันกับปลาสวายแม่นบ่
คล้ายๆค่ะ
แนะนำแนะนำเพิ่นแหน่เพิ่นมันแปลกกันจั่งใด
คล้ายๆกับปลาสวายเด้อจ้ะเพราะว่าถ้าแบบว่าคนที่แบบว่าบ่ได้อยู่ลุ่มน้ำโขงหรือว่าคนที่แบบบ่เคยแบบบ่เคยกินหรือว่าบ่คลุกคลีอีหลีนี่แทบสิบ่รู้จักเลยค่ะว่าอันใดปลาบึกอันใดปลาสวาย
อืม
ปลาสวายนี่มันจะมันจะเป็นปลาเลี้ยงค่ะแต่ว่าปลาบึกนี่มันจะอยู่ในน้ำโขง
อืม อืม
มันมันเป็นยังไงนะพี่ว่ามันเป็นยังไงนะปลาบึกอะ
<chuckles>
มันจะต่างกับปลาสวายยังไง อ๋อ
โอ้
ตรงหัว
อืม
หัว
ค่ะ ตรงหัวหัวหัวมันจะใหญ่กว่าอันขนาดว่าเล็กอยู่อยู่น้ำโขงทุกมื้อนี่เล็กก็ยัง
เอาลงเลยบ่ นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ
เบิ่งแทบสิบ่ออกค่ะพี่น้อง
เอาเอาเอาออกหมดยังน้องเล็กปะ
เอาหมดยังน้องเล็กเอาลงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาลงอีกชุดหนึ่ง
วุ้นเส้นอร่อยนะ
อื้อฮือ
อุ้ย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 เล็กเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เออเยอะอยู่ วันเอาช่วยมาอาจารย์มาวัน
หนึบหนับมาก
สุกละ
นุบนับดีดี
กินแต่ผักเด้อเจ้าเด้อ
กินแต่วุ้นเส้น
<laughs> ตอนข่อยสิกิน
กับปลา
<laughs> น้องเล็กเอาละบ่น้องเล็กเอาละบ่
จะเป็น
เอาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะ
หักข่อยแห้งหน่อยกินแต่อันผัก
เอา อืมเจ้าก็ดีเนาะฮักซ้ำเก่านั่นล่ะบ่มากบ่น้อยแต่ฮักตลอดไป
อืม
อืม
เจ้าแล้วน้องเล็กก็อยู่อยากอายเพิ่น <laughs> เว้าปานผู้เฒ่า
ถ้า ถ้าขนาดนี้ไม่ต้องอายก็ได้ค่ะ
อืม
<laughs> เอาฉากกันใหม่ต่อ
เพิ่นหยอกกันไหมพี่น้องเพิ่นหยอก
น้องเล็กตักให้มันเร็วๆเร็วตักให้มันเบิดเดี๋ยวอ้ายสิเอานี่ลง
เพิ่นหยอกกันพากันจีบกันเบิดมื้อพี่น้องโอ๊ย
จั่งซั้นตั่วครับ
สีสันของชีวิตเนาะ
ฮ้วยเว้าซื่อว่าตายไปซะมันสิจีบผู้อื่นได้บ่เนาะเล็กเออจีบกันจีบกันไปยามชีวิตยังยามชีวิตยังอยู่ยังไงไผก็อย่าโลดคันมีคู่ครองครับฮักกันแพงกันโลดผัวเมียนี่
อุ้ยพุ่นนะพี่น้องดึงดึงดีๆเด้
อื้อฮือ
เดี๋ยวเด้อ
พี่เบียร์เอาทิชชู่ไหมคะ
มึงค่ะ
เนื้อปลาบ่ทันเอาลงเด้เนื้อปลาลงนิดหนึ่งตัวนั้นเอาเอาน้ำซุปอีกบ่
ไม่ค่ะไม่
เบ้ยเว้าม่วนนี่ไม่ค่ะไม่
เว้ย
อืม
เว้ย
นอกจอม่วนกว่านี้อีกค่ะ
เบ้ยโอ้ยมื้อนั้นเล่นเกมอยู่เพิ่นว่ามานอนโฮ้ยคือคันแข้วแท้คนเล่นเกมอยู่มานอนนำเรา
แม่นบ่แม่นอยากโชว์ความหวานบ่น้อจ้า
ก็เพิ่นก็ถ่ายรูปนั่นล่ะก็โชว์แหน่จักหน่อยแล้วก็ถ่ายๆเป็นหยังแหล้วให้เว้าแหน่เถาะลูกบ่อยู่สายฟ้าเฮ็ดการบ้านวายุหลับสวีทกันแน่นะ
โชว์แหน่จักหน่อย อื ม
อืม
จังจังพ่อเล็กเห็นหน้าบ้านพี่หนุ่ยมื้อนี้มีมดมดขึ้นเด้
หมดตัวสายฟ้าเฮ็ดนำไอ้สไป
บ่นึกนึกว่ามันขึ้นมาตอมความหวานเนาะค่ะ
อืม
<laughs> อู้แต่แซ่บอีหลีเนาะปลานี่
แซ่บดี
พี่เทิดบ่มานั่งนำกันพี่เทิดแซ่บคือหยังนี่
พี่เทิดว่าเดี๋ยวอันนอกรอบมาซั่น
สมกับเพิ่นเอามาให้เลยอะแซ่บหลาย
ปลา อั่น ปลาบึกนี่ทำได้หลายเมนูเดะค่ะ
อืม
มีทำแบบเป็นต้มยำก็ได้ค่ะ เอาไป ไปหมกแบบบ้านเรานะ หมกหม้อแซ่บแรงค่ะ
คือปลาสวายบ่
อืม
ใช่ เอาไป เรา เราเอาไปทำห่อหมกอะนะพี่หนุ่ม
อืม
ก็อร่อยเดะ
นี่จะบอกให้
ผู้ใด อั่น ผู้ใดอยากเห็น อั่น ปลานั่นปลานี่ น้องเล็กกินปลา ไปเบิ่งอยู่ช่องเพิ่นเด้อจ้ะเพิ่น
ปลา
อั่น
แมน
มาเด้อจ้ะ
ปลาน้ำโขงซะ
ปลาน้ำโขงแม่น
ปลาน้ำโขงน่ะเพิ่นมักลงปลาน้ำโขงจ้ะพี่น้องจ๋า
ต้องจัดเลยครับ
ดีบ่ดีพาไปกินอยู่ริมโขงพร้อมค่ะ
แม่น <laughs> บรรยากาศค่ะ
<laughs>
บ้านเพิ่นติดริมโขงแหม
ครับ เดี๋ยวว่างๆครับเห็นว่างกันแล้วส่วนบิ๊กส่วนต่ำไปพุ่นละเห็นว่างก่อนเพิ่นส่วนอยู่
สิพา พาขี่เรือออกไปกินอยู่กลางน้ำโขงเด้อค่ะ
โอ้ย
<laughs>
อืม
อืม
แซ่บเนาะ
วุ้นเส้นน่ะ ของพี่ตั้มอร่อยมากค่ะ
อ่ะป๊าป๊า
อร่อยอะ
หนับ
หนึบหนับจริงๆ
ๆ น่ะ เฮ็ดแนวใดก็บ่ขาดค่ะพี่น้อง
ไม่ขาดเลย <laughs>
ต่ำเป็นคนที่มักกินวุ้นเส้นเนาะ
แมน
จะกินเนื้อย่างแจ่วฮ้อนเลย
วุ้นเส้น
พี่เบียร์ส่วนพี่เบียร์เลย กินวุ้นเส้นอย่างเดียวโหแซ่บ
ซดน้ำซุปนะจ๊ะ
แซ่บไรอะ
อืม
ไม่คาวเลย
นะพี่น้องปลาอุ้ยเนื้อหวานผู้ใดมักลวกจิ้มนี่สุดยอดเลย
บ่มีช้อนกลางเลยพี่น้องเด้อสิกันนี่กินนำกันครับพี่น้อง
อากาศเย็นๆสดร้อนๆจักบาท
แซ่บ
เล็กมามื้อใดนี่คือหนาวคุมื้อน้อ
อีหลี
มันเป็นแนวใดน้อค่ะ
น้องเล็กมาก
ปั๊บแซ่บเนาะ
เล็กพาลมมานำบ่น้อ
<laughs> อืม
แถมหนาวไม่พอเดะ ครึ้มทั้งวันอีกวันนี้
ใช่ครึ้มทั้งวันแล้วก็ลม แต่อากาศดีค่ะ ไม่ร้อนเนาะอืม
ไม่ร้อนแล้วก็เย็นๆนะคะพี่น้อง
ไปเบิ่งหม้องขายของโอ้ตลาดคนเงียบเงียบพี่น้อง ไปซื้อผักอืม
มื้อนี้บ่
ไปซื้อมาซื้อของมาเงียบแฮงผู้ใดเป็นพ่อค้าแม่ค้าสู้นำกันเด้อพี่น้องผมก็เป็นพ่อค้าแม่ค้า
อืม แม่นค่ะสู้นำ
อัน
ผมก็สู้เดะ
กันเด้อจ้ะพี่น้อง
ลูกผมก็สองคนกินนมคือกันผมก็สู้คือกันพี่น้อง
อันนี้ก็แม่ค้าคือกัน
แม่ค่ะ คือกันจ้ะ ทุกมื้อนี้กัดฟันสู้อยู่ค่ะ
นี่ก็แม่ค้าน้องสาวกับแม่ค้าคือกันครับ สู้พี่น้อง
ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปเนาะ
สู้นำกันเด้อจ้ะ
บางคน
บ่สู้ก็บ่รอดค่ะพี่น้อง ทุกมื้อนี้คือสู้อย่างเดียวค่ะ
โอ้ยอีหลีครับ
บ่สู้ก็บ่รู้
โควิดก็ส่ำ
บ่รู้ว่าจักสิเป็นจั่งใดเลยค่ะ
โควิดก็ส่ำไข้หวัด อย่าย้านมันสู้มันโลดพี่น้อง อีหลีครับพี่น้องผู้ใดคาแต่ว่าย้านโรคยานั้นยานี้มารักษาบ่หายอย่าคิดคิดนั่นล่ะสิบ่มีกินสิตายก่อนพี่น้องเชื่อผมนี่ สู้มันโลดจั่งสิยังคน
อืม
บ่ ถ้า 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 ถ้ามันบ่ตายเราก็ตายก่อนเท่านั้นล่ะเนาะ <chuckles> สองอย่างเนาะค่ะ
เออ สองอย่างแหละสู้มันโลด
แม่นแม่น
มันตายเรายัง มันตายก็ตายเลย แต่ว่าเรา มัน เรานี่สิตายเรายังมียารักษาได้
แม่นจ้ะ
คุณหมอก็ยังรักษาเราได้แม่นบ่ล่ะอ้วน
มื้อนี้ก็ได้ เอาปลามาเฮ็ดจุ่มปลานี่ล่ะจ้ะ
อั่น
สุดยอดเลย
ให้พี่น้องเบิ่ง
ได้มาสุดก่อนน่ะค่ะ ได้ยิน อั่น พี่เบียร์กับพี่หนุ่ยเนาะค่ะ เพิ่นว่าอยาก อยากกินปลาน้ำโขง ไปกินที่ไหนแล้วติดใจ
เออ อ๋อ ไปกินที่ชานุมาน
ชนุมาน
ใช่ แกบอกว่าไปกินที่ชานุมานแล้วติดใจพี่น้อง
ร้านอ้าย สุดยอด
ไม่ เล็กก็ได้ปลาเนาะค่ะ แถวบ้านจัดมาให้เลยล่ะค่ะ มื้อนี้บ่ได้กินหยังค่ะ
<chuckles>
กินแต่ปลาอย่างเดียวมื้อนี้
กินแต่ปลาอย่างเดียวเลย
กินแต่ปลาอย่างเดียวพี่น้อง เป็น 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 ที่จริงแล้วปลาเนี่ยเป็นอาหารสุขภาพเลย
อ๋อ
แม่นแม่น
ทุก ทุกวัยเลย ทุกวัยเลยตั้งแต่เด็กน้อยฮอดผู้ใหญ่ฮอดผู้เฒ่าครับ
มื้อ มื้อนี้มีแต่คลิปกินปลาอย่างเดียว ย้านพี่หนุ่ยนี่บ่ บ่กินปลาเป็นอาทิตย์อยู่ค่ะ
โว้ย อ้ายได้กินได้คุมื้อเดะอ้าย ถามพี่เบียร์ดิ
โอ้ พี่น้อง
คนมักกินปลา ยันฮอดปลาทู <laughs> ยันฮอดปลากระป๋อง
ทอดปลาทู ปลากระป๋อง
<laughs> กินตั่วเนาะ คนมันเลือกกินบ่ได้เนาะเนาะ
บ่กินก็บ่ได้ เลือกบ่ได้
บ่กินบ่ได้
เลือกบ่ได้ค่ะ คนเรามันมี
อ้ายอ้ายยอมกินแบบนั้น เพื่อที่ให้ลูกอ้ายกินนมกินหยัง อ้ายยอมกินเดะ
สมัยก่อนแฮ่งกินปลากระป๋องนำเพิ่นดู๋
อู
อ๋อ
๊
เลี้ยงเลี้ยงเอื้อยนี่เลี้ยงปลากระ
ยพี่น้อง
อือ
เลี้ยงแต่ปลากระป๋องเออ
เด้อปลากระป๋องเดะ
ผัดคะน้าปลากระป๋อง
เด้อพี่น้อง พี่น้องอย่าว่าปลากระป๋อง อั่น เป็นอาหารถูกเด้อจ้า บ่ถูกเด้อจ้าสมัย
แพงแล้วครับ ทุกวันนี้แพงแล้ว ทุกวันนี้
ตอนนั้นสมัยนั้นสิบแปดบาทเนาะ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
สิบห้าหรือสิบแปด
สิบห้า สิบหกบาท
อ่า สิบห้าสิบหกบาท
อืม เดี๋ยวไล่ขึ้นมาเป็นสิบแปด สิบแปดเนี่ยครองอยู่นาน
อืม
ทุกวันนี้
ยี่สิบ
เออ ไม่ได้แล้วทุกวันนี้ เป็นอิหยังซะมาแพงแท้ก็บ่รู้จักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผมปลูกผักปลูกหญ้ากินนี่ล่ะ
แพงทุกอย่างทุกวันนี้
แพงทุกอย่าง
ไม่ใช่แค่ว่าเนื้อ ทุกอย่างจริง ๆ
น้ำมันแฮ่งแพง
เทป ไม่เทป เทปติดกล่องพัสดุอะ
ก็ยังขึ้นราคาใช่ไหม
แต่ก่อน แต่ก่อนเล็กไปซื้อแค่แบบเป็นแถบหนึ่งมันจะมีสี่ม้วนเนาะแปดสิบห้า
อืม
อ่า
พอเล็กไปซื้อที่แมคโครเดี๋ยวนี้อะขึ้นร้อยยี่สิบห้าบาทแล้ว
โอ้
พู้นน่ะ
ร้อยยี่สิบห้า โอ้ขึ้นมาตั้ง
ใช่
สาม สี่สิบบาท แปดสิบห้า
เล็กไม่รู้ว่ามันขึ้นเพราะอะไร
ขึ้นยี่เอ่อ คือร้อยยี่สิบห้าเหรอ ใช่ไหมโอ้
ใช่ค่ะ
ขึ้นสี่สิบบาท
คิดฮอดเด้พี่น้อง คิดฮอดกันแหน่เด้อ ขึ้นเงินก็ดี
ถามว่ามันแพงขึ้นซื้อไหม มันก็จำเป็นต้องซื้ออะล่ะค่ะ
ถามว่าเงินค่าครองชีพขึ้น ถามว่าคนมันอยู่ได้ไหม อยู่ได้ อยู่ได้ แต่มันอยู่ได้แบบลำบาก
อยู่
อยู่ได้แบบมีหนี้กระเสือกกระสนน่ะนะแม่นบ่อ้วน
แม่น อยู่ได้แบบทุลักทุเลเนาะเผื่อจะผ่านไปได้
บางคนก็ที่ไปจำนองเนาะ คนน่ะ
อั่น น้ำมัน น้ำมันพืช เครื่องปรุงขึ้นเบิดจ้ะ สมัยก่อนเรามาขายเนาะ สามปีที่แล้ว
สี่สิบเออ
ขวดละยี่สิบห้าบาท
สี่ เออ
ร้อย เงินร้อยหนึ่งน่ะได้สี่ขวด
อืม
เดี๋ยวนี้น่ะบ่ ห้าสิบเก้าบาท น้ำมัน โอ๊ย แพงคักแพงแหน่
แพงหลาย
แม่น
เอาค่ะแนวใดก็สู้นำกันค่ะพี่น้อง กัดเขี้ยวสู้
สู้
เอาให้ถึงที่สุดค่ะ
เอาตักก่อน
ตักอะตักเลย
มัน มันยัง
สู้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่สู้จั่งใดเนาะ
อืม ของก็ขึ้น
สู้เพื่อคนข้างหลังค่ะ คนข้างหลังยังไม่สบายเลย
ใช่ ๆ ๆ
บ่สู้แน่ได้บ่กลับมาบ้านอันตาหมู่ๆเมาๆ
เออ อีหลี อั่น แม่ หิวนม นู่นนั่นนี่ โอ๊ย จ้ะพี่น้องจ๋า
บ่ว่าหิวนมดอกแม่อยากกินนมเนี่ย
อยากกินขนม
ก็พอแห้งแล้วแม่นบ่อ้วน
<chuckles> แม่น อยากกินขนม
มันเรียกไหม
ค่ะ เล็กเอาน้ำก่อนค่ะ
<laughs> โอ้พี่น้องเนื้อปลามันแน่นคักแน่นแน่
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าปลาปลาแม่น้ำโขงเนี่ยจะเป็นปลาที่เนื้อแน่นเพราะมันว่ายทวนน้ำใช่ไหม
เพราะว่า ว่ายทวนน้ำตลอดเพราะว่าน้ำมันไหลตลอดเวลาพี่หนุ่ยมันมันต้องได้ว่ายทวนน้ำไงมันก็เลยแบบ
อืม ก็ละกะฮู้กะฮู้จักนี่ล่ะฮู้จักนำอ้ายนำน้องนี่ล่ะครับ
ค่ะ
ความรู้
คือมันมันมันจะเนื้อแน่นมันได้ว่ายตลอดเวลามันไม่เหมือนปลาที่เขาเลี้ยงปลาเขาเลี้ยงมันเป็นน้ำมันนิ่งค่ะมันเลยไม่ได้ว่าย
บอกด้วยว่าก็ออกกำลังกายเนาะ
แม่นจ้ะคือคนเฮาคนคนที่ออกกับคนบ่ออกนั่นแหละค่ะเนื้อมันก็จะ
มันออกกำลังกาย
อืม
แน่นต่างกันจ้ะ
นี่ยังว่าสิพาเพิ่นออกกำลังกาย
ไม่พี่เบียร์ก่อนจะออกนะมันก็ต้องแบบมีแรงจูงใจหรือว่าตั้งรางวัลกันก่อนเนาะพี่เบียร์
ตั้งแล้วเพิ่นบอกว่าป๊าป๊าถ้าผอมเนี่ยไปกระชับสัดส่วนได้ไหมก่อนเจ้าสิกระชับสัดส่วนนี่ข่อยสิพาเจ้าออกกำลังกายก่อนอ้ายว่าเขาเขาเจ้าเขาเจ้ามากระชับสัดส่วนนี่ออกกำลังกายตามข่อยบอกถ้ามันบ่กระชับนี่ข่อยสิพาเจ้าไปเองเลยอ้ายว่านะอีหลีครับพี่น้อง
อ๋อ
เพิ่นว่าตอนนี้เพิ่นกำลังดูแลเจ้าของเนาะ
อืม
ก็เลยว่าห่วยกระชับสัดส่วนมันมีเงินหน่อยๆเด้ก็เลยว่าเจ้าอยากกระชับสัดส่วนนี่ออกกำลังกายตามข่อยก่อนคันบ่ได้อีหลีข่อยสิพาเจ้าไปเองนะ
ไม่ มันจะได้อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นผู้ปกครองเองพาไปเองนะ
ไว้
<laughs>
ย่านพี่เบียนพร้อมร่วมกว่านี้พี่หนุ่ยยังสิกว่านี้ค่ะพี่น้องเมียไปไสบ่ได้สิตามแต่เมียได้ค่ะบัดนี้
ไม่ไม่ ตอนนี้ก็คือพี่เบียร์ลดใช่ไหมพี่ก็ เป็นเพื่อนเขา
เป็นเพื่อนลดด้วย
เพื่อที่จะให้แบบว่าความตั้งใจเขาเต็มร้อยเออหนึ่งหลักกำลังใจสองความตั้งใจเต็มร้อยใครเฮ็ดผู้เดียวบางคนมันมันมันไม่ได้ไง
อ๋อ เต็มร้อย มัน มันมันท้อใช่ไหม
เราเราต้องเป็นเพื่อนเขาเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเป็นได้หมด
อืม แล้วเวลากินน่ะเป็นเพื่อนกินด้วยกันใช่ไหมใช่
ทำกินกระหามทั้งเทือกินก็กินด้วยกัน
กินด้วยกันโอ้ย
อ่า ไม่กินก็ไม่กินเนี่ยพี่พี่ไม่กินเนี่ย
แบบพี่เบียร์กับพี่หนุ่ยอ่ะ
ไม่อะ
สุดยอดเลยค่ะ
แต่ส่วนมากนั่นบ่ ถ้า ถ้าคนหนึ่งชวนทำอะไร คนหนึ่งก็ตามอะนะ
ต้องตามใช่ไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยขัดเท่าไร
เมื่อคืนอ่ะ ถามว่ากินกุ้งเผาไหมกินกองหนึ่งร้อยหนึ่งล่ะซื้อหลอกมันพอซื้อแล้วปุ๊บ
อุดหนุนเขา
อืม
อุดหนุน
อิโตนเขา
พอซื้อแล้ว
เขามาเปิดใหม่
เขามากินข้างนอกกันพอซื้อแล้วปุ๊บกินกินเท่านี้แหละ
อืม
เขากินเท่านี้พี่ก็เออกินเสร็จก็ทำงานเก็บร้านกลับมานะ
ก็คือก็คือกินเท่านี้ก็คือเท่านี้ด้วยกันเออ
อืมอืม
เพราะว่าเราความอ้วน เอ เรา เราว่าจะไม่กินตอนเย็นใช่ไหมล่ะ
กลับมาปุ๊บเพิ่นกินน้ำมะเขือเทศไอ้ก็กินน้ำเพิ่นบอกว่ากินแล้วจะหน้าโอ้กูสีขาวขึ้นกันบ่วะ
เมื่อวานนะ <laughs>
กูดับมือหรืออีหยังก็บ่ขาวหรอกกันเลยว่าแต่ว่าพี่ก็กินเพื่ออะไรเพื่อระบบ
อืมเราแบบว่าโอ้ยต่อไปนี่ขั้นว่ากินนั่นคอลลาเจนสิบ่ได้สั่งซองกระปุกวะ
ย่อย เออ
ย้านอยู่เด้อ
คนคนละกระปุก
อันตั้งแต่อันเดี๋ยวนี้ก็ยังว่าอัน เอ่อ ครีมทาหน้าของอะไรน่ะ ให้ป๊าป๊าหน่อย <laughs> พี่น้อ
ระวังนะพี่เบียร์ระวังนะ
ง
เอาไปเอามาเดี๋ยวจะได้เพื่อนสาวเด้
กระแม่นตัว ใส่แต่ของไอ้กะดีเยก็ยังใส่อยู่ใส่ของเพิ่นสิบ่ใส่อยู่บ่คั่นน่ะในใจ
เออ อันทาให้ป๊าป๊าหน่อยว่า
พอดูแลตัวเองไปดูแลตัวเองมาแล้ว
หน้าป๊าป๊า ใสได้ไหมวะ
พอทีนี้จะค้นพบตัวเองได้ทีนี้ได้ได้เพื่อนสาวมาแทนเด้
<chuckles> จะบอกจะบอกเด้อตอนที่มา อั่น คบกันน่ะ เพิ่นน่ะทำเป็นกะเทยเด้เข้ามาหาน่ะ
โอ้ ยเข้า เข้ามาหาพี่เบียร์เหรอ
เราก็นึกว่า เออ เราก็นึกว่าแบบเพิ่นเป็นแบบ
เออ
สาวอะไรอย่างงี้ใช
เป็นสาวเป็นเพื่อนสาวใช่ไห่ม
เบ้ ย
เอ้ย
ถ้ามา ถ้ามาแบบ
จะแม่นจะบอกเนาะ
สงกรานต์จั่งซี้นะจ้ะ สงกรานต์เนาะวัยรุ่นเนาะพี่น้อง
เอ้ยความเก่าความหลังเป็นค่ะพี่น้อง
อั่น อา เพิ่นก็ อั่น สงกรานต์เนาะก็หมู่ก็หลายหลาย
อีหลีน้องเล็ก
เพิ่นก็ทำท่าแบบ อ้าย จั่งซั้นจั่งซี้ เต้น
ไม่แบบ
เขยิบเข้ามา เขยิบเข้ามาหาเราแหม
อายหรือเปล่าถ้าแบบเข้ามาแมนแมนกลัวกลัวเราไม่มองกลัวเราไม่อะไรก็เลยแบบมาตีตี
อืม
ไม่
เข้ามาเป็นเพื่อนสาว
อา
นี่
ก่อนว่าเขาจะมีใจให้เรา
นิสัยพี่ชอบเป็นแบบนั้นเลย
เหรอ
ชอบแบบร่าเริงชอบแบบ
ชอบ เออ
คืออะไรที่มันเป็นผู้ชายนั่น
เราก็นึกว่าเขาเป็นกะเทย
ที่อะไรที่มันเป็นผู้ชายแล้วแหวกแนวผู้ชายแล้วแล้วมันสนุกละเออพี่ชอบทำแบบนั้น
อืม
อีหลีเนี่ยไม่บางทีว่าเป็นผู้ชายล่ะมันก็ธรรมดาแต่พอคืออยากสนุกกับผู้หญิงด้วยไง
อ
แต่ว่าเฮาน่ะหัวาเป็นผู้ชายทั้งแท่งแต่ว่าเราอยาก
ืม
ทั้งแท่ง
เห็นเห็น
<laughs>
<laughs> คือว่าเห็นเห็นผู้หญิงมวนเขาก็อยากแบบว่าอยากให้เขาน่ะมาสนุกกับเราด้วยประมาณนี้นะ
อ๋อวันนี้พี่เบียร์กะบ่ได้ว่าหยังพี่เบียร์กะคิดว่าเพื่อนสาวก็เลย
อืมก็เล่นก็แบบ
สนิทด้วยอ๋อ
โอ้ยสิเรือบ่เนาะ
<laughs>
ก็สิว่าโอ้ยผู้ใหญ่แว่นเจ้าอย่าเว้าคือหลายผู้ใหญ่ว่าอยู่ เว้าม่วนเว้าหัวเด้อครับพี่น้องครับ สิว่าอยู่
ตลกว่าบอกความเก่าเป็นแต่อยากหัว
แต่ว่าเพิ่นมักเพิ่นมักให้อ้ายกับเอื้อย เว้าเรื่องความหลังแบบว่าเพิ่นมักฟังเด้พี่น้องเพิ่นเนาะ
ยังไม่ อยากฟังค่ะ อยากฟังอยากอยากรู้ไงคะว่ามามาพบ
อืม
บ่มีไผบ่อยากฟังเด้น้องเล็ก
กันได้แนวใด อืม รู้แล้วเพิ่นตีสนิทเข้ามาเป็นเพื่อนสาว
เอ้า น้ำมันมีเยอะบ่น่ะ
มีอยู่ค่ะ
จะมีบ่มีเว้าเขินว่ากันถิ่มลงไปใส่แล้วบัดบ่หลายบ่หลายเบิ่งเด้อเล็กเอ้ย เบิ่งช่วยกันเด้อ
มี มีน้ำอยู่
แก้เขินใช่ไหม
เดี๋ยว
โอ้ยแซ่บหลาย
ป้าตรงมันนี้ได้ฟังความเก่าความหลังเพิ่นจนเพลินพี่น้อง
เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ น้องเล็กสาผ้าจวดเพิ่นก็เลยฟังความหลังของอ้ายเอื้อยไปแล้วล่ะ
แต่ว่ายังยังบ่หมดเดี๋ยวสิคอยคอยมาทีละท่อนทีละท่อนอยู่ค่ะพี่เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะผู้ใดอยากฟังเดี๋ยวเล็กสิมาดูดูเดี๋ยวสิคอย
เออเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
สิมาสัมผัสไปบ่
มาเจาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยมาเจาะค่ะที่เล็กเที่ยวหน่อยค่ะพี่น้อง
เพิ่นเอาไข่ลูกมาฝากครับ
จ้า
มักไข่ลูกก็สั่งนำเพิ่นได้เลยเล็กซ่าพาจวดเข้าไปเลยครับผม
สั่งได้เลยจ้า จ้าไข่ลูกเป็ดเวียดนามได้อจ้าแม่ค่ะขายไข่ลูกจ้า
แม่นครับผม ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับการกินหมู่ม่ามหรือกินบ่สุภาพหรือเว้าบ่สุภาพเนาะครับเนาะ
จ้า
สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์แล้วก็น้องเล็กสาพาจวดได้เลยครับผม
พัดจวดให้เด้อจ้า
สำหรับมื้อนี้ผมสามคนขอลาไปก่อนครับคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
จ้า